สวัสดีครับ ต้องบอกว่าแฟนคลับชาว TNP CAR นะครับ ต้องบอกว่าเทปนี้นะครับ หรือ EP นี้ของเราเนี่ย วันนี้เราจะพามาบอกว่าซื้อรถจี๊ปยังไงให้ไม่โดนหลอกครับ ต้องบอกว่าประสบการณ์ของผมนะครับ ต้องบอกว่าขายรถจี๊ปที่เมืองไทยมาเนี่ย ต้องบอกว่าเกินกว่า 300ถึง400 คันนะครับ ตั้งแต่ปี 2012 ถึงปัจจุบันปี 2020 สิ้นปีนะครับ ต้องบอกวันนี้นะครับ เราพามาดูกองทัพรถชื่อรุ่น Jeep Wrangler ครับ วันนี้นะครับต้องบอกว่ารถรุ่นที่เราพามาดูเนี่ย ข้างหลังผมเนี่ย มี Jeep Wrangler ทุกๆโมเดลเลยนะฮะถามว่า Wrangler มีโมเดลไหน แบ่งยังไง วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆมาดู ให้รู้ว่าซื้อรถ Jeep Wrangler ซื้อยังไงให้ไม่โดนหลอกครับ ถ้าใครจะซื้อรถ Jeep Wrangler แล้วไม่ได้ดูคลิปนี้ ต้องบอกเลยคุณพลาด หรือคุณไม่ได้ซื้อก็ดูเอาไว้เป็นข้อมูลนะครับ เพราะว่าหลายๆคนคงเชื่อว่าเฮ้ยไอ้ Jeep หน้าตาแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกันยังไงมันต่างกันยังไงวันนี้ครับ EP นี้เราพามาเจาะลึกเลย สมัยก่อนเนี่ยนะฮะรถประเภทนี้มีเงินเท่าไหร่คุณก็ไม่สามารถขับได้ ถ้าคุณไม่ใช่ทหารหรือหน่วยรบนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยหน่วยรบได้การปลดประจำบานเนี่ยหลังจากการรบสงครามจบแล้วรถประเภทนี้ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรทำให้นะฮะเหล่าเศรษฐีเนี่ยทำการประมูลแล้วเอามาใช้ สมัยนั้นนะฮะรถเนี่ยใช้ในสนามรบเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่แบบเด้งแล้วก็แข็งไม่สามารถเอามาขับใช้ได้จริง วันนี้ฮะ Jeep ได้ปรับทัศนะของรถเนี่ยเรื่องของสมรรถนะความแรงเครื่องยนต์ความนุ่มนวลระบบเทคโนโลยี ให้สามารถใช้เป็นรถ day use ได้ วันนี้ครับผมจะพาดูนะครับว่าแต่ละรุ่นมีอะไรยังไงบ้าง อย่างแรกนะครับต้องบอกว่าเครื่องตัวนี้เป็นตัวที่ยอดนิยมนะฮะที่ขายดีที่สุดต้องบอกว่าขายรถมา เครื่องยนต์ตัวนี้ เป็นเครื่องยนต์ประเภทดีเซล เครื่องยนต์ของ Jeep เนี่ยรุ่น Wrangler เนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบ แบบที่1เนี่ยนะฮะคือ 2,200 ดีเซล 2,200 ซีซีดีเซลเนี่ยตัวนี้แรงม้านะฮะประมาณ 210 แรงม้านี่นะฮะ เขาบอกว่านี่คือเครื่องดิบๆที่ไม่ได้ล้างเลยนะครับรถคันนี้ครับ 2,200 ซีซีนะครับกล้องมาดู อันนี้เป็นเทอร์โบนะฮะปั่นหอยตัวนี้นะฮะหอยปั่นแรงอัดของลมเข้ามาในเครื่องเนี่ยทำต้องบอกว่ากำลังอัดตัวนี้นะครับ ทำแรงม้าได้ถึงโดยประมาณนะฮะโดยประมาณ 210 ม้า กับเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีเนี่ยถือว่าดีมากๆ ดีเซลกับเบนซินความแตกต่างและจุดเด่นของดีเซลเลย ตัวนี้จะมีแรงอัดช่วงกำลังรอบต้นเขาเรียกว่า torque ฮึดเหยียบแล้วมันดังฮึดหรือว่าหลังกระชากติดเบาะอย่างนี้นะครับอันนี้คือ character ของดีเซล ถามว่าทำไมถึงนิยมดีเซล เพราะว่าเวลาคุณไปเขาเนี่ยคุณตกหล่มนะฮะหรืออะไรช่วงความแรงปลายๆเนี่ยไม่ได้ต้องการ สิ่งที่เราต้องการคือช่วง torque คือฮึดแบบนี้ขึ้นมา อันนี้คือจุดเด่นของเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัวเบนซิน อันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 นะฮะเครื่องตัวนี้ ต้องบอกว่าระบบ อัดอากาศเป็นเทอร์โบ เทอร์โบเนี่ยเป็นของตัว Honeywell Honeywell เนี่ยคือทางอเมริกานะฮะ อากาศเข้าทางนี้ ผ่านแรม ลำเลียงเข้าเทอร์โบ เทอร์โบอัดเข้าเครื่อง 2,000 ซีซีตัวนี้ทำแรงม้าที่ถึง 265 แรงม้า ม้ามากกว่าเดิมแต่ torque น้อยกว่าดีเซล ถ้าขับ day use ขับสบายๆบนถนน เหยียบยาวๆ เรื่อยๆ อันนี้ผมบอกเลยนิ่มนวลกว่า แต่ถ้าดีเซลช่วง torque ปื๊ดจะมันกว่า เพราะฉะนั้นแล้วแต่ชอบดีเซลมี character แบบหนึ่งเบนซินมีแบบหนึ่งเบนซินเนี่ยช่วงไหลทางตรงเนี่ยยาวๆจะดี แต่ช่วงฮึดพอขึ้นแบบนี้สู้ดีเซลไม่ได้ มาดูอีกตัวหนึ่งครับ เป็นเครื่องบล็อกใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เมืองไทยเพิ่งมีเข้ามาเลย นะครับต้องบอกว่าในประเทศไทยไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ รถคันนี้เป็น 2 คันแรกที่มาจาก FCA นะ Fiat Chrysler Automotive บริษัทแม่นะครับ คันนี้เป็นสีที่เรียกว่าสี Gator ตัวนี้นะครับบล็อกเครื่องจะไม่เหมือนตัวอื่น บล็อกเครื่องตัวนี้นะครับ คือเครื่อง 3.6 3,600 ซีซี นะครับ 3,600 ซีซีสูบของตัวนี้นะฮะจะเป็นเครื่องสูบบล็อกประเภท V V คืออะไร ด้านข้างเห็นไหมฮะ เป็นรูปครอยตัวนี้สูบ1สูบ2สูบ3บล็อกตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ประเภทสูบ V นะฮะคำว่าสูบ V คือเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ขึ้นลง สลับฟันปลากันนะครับ เป็นเครื่อง 3.6 เครื่อง 3.6 ตัวนี้แรงม้านะครับ ประมาณ 285 แรงม้ากำลังอัดตัวนี้นะครับ ผ่านอากาศอัดเข้ามา แล้วผ่านเข้ามาโดยตรงเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องบล็อก V ต้องบอกว่าตัวนี้ทำอัตราเร่งได้ค่อนข้างดี และขับสบายไหมเพราะว่าเป็นเครื่อง big block บล็อกใหญ่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันหน่อย เขาบอกว่าวันนี้นะครับ เราพามาดูบล็อกเครื่องกันแล้วถึง 3 บล็อกนะครับว่ารถจี๊ปรุ่นนี้มีบล็อกเครื่องแบบไหนนะแต่มากกว่านั้นครับ เราพามาดูกันดีกว่าว่ารถจี๊ปเนี่ยจริงๆนะครับตัว Wrangler โฉมแบบนี้มีกันทั้งหมด 12 รุ่นเลยนะครับ มีตั้งแต่ Sport Sport S Sahara Overland MOAB Rubicon 12 type แต่ละ type มันต่างกันยังไง มันมีจุดโดดเด่นยังไง ต้องบอกว่าแตกต่างกันละเอียดค่อนข้างเยอะ วันนี้ครับผมจะเอามาสรุปรุ่นหลักๆที่ TNP เรานำเข้ามา ต้องบอกเรานำเข้ามาตั้งแต่ปี 2012 ถึงปัจจุบันปี 2020 เนี่ย ผ่านมาแล้วกว่า 8 ปีนะฮะ ต้องบอกรถที่เรา service ลูกค้าเนี่ย เรา service ดูแลลูกค้ามาตลอด 8 ปีเนี่ยเกินกว่า 3-400 เคสนะฮะไม่ว่าจะเป็น Sahara นะฮะ Wrangler หรือว่า Grand Cherokee Cherokee ก็ดีนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูว่าซื้อรถ Jeep ยังไงให้ไม่ถูกหลอก เราดูเผินๆเนี่ยหน้าตาเหมือนกันหมด แต่รถที่ผมพามาดูตัวนี้เราเรียกว่า Jeep รุ่นซาฮารานะครับ ซาฮาราตัวนี้ต้องบอกว่ารหัสของรถโฉมนี้เขาเรียกว่า JL ถ้าเป็นตัว JK เนี่ยจะผลิตตั้งแต่ปี 2012 ถึงตัวเริ่มต้นที่จบที่ปี 2018 แต่ว่า JL ก็จะเริ่มผลิตตั้งแต่ปี 2018 ถึงปัจจุบันปี 2020 นะครับ ตัวนี้มีโฉมว่าซาฮาราถามว่าซาฮาราแตกต่างกับรุ่นอื่นยังไง ผมจะพามาดูจุดเด่นสัก 5 ข้อนะครับ 5 ข้อ ข้อที่ 1 ครับ ลายล้อแม็กของซาฮาราเนี่ยจะเป็นลายล้อแม็กประเภท 5 ก้านนะครับ ข้อที่ 2 นะครับ ข้อที่ 2 ตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะผ้า ข้อ 3 ครับ หน้าปัดคอนโซลนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทา plain ๆนะครับ แล้วต้องบอกว่าตัวปกตินะฮะถ้าเป็นตัว Overland ซาฮาราเนี่ยกระจกนะครับ จะเป็นสีดำกระจกจะเป็นสีดำนะฮะ ตัวคิ้วก็คิ้วกรอบไฟตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ อันนี้คุณสมบัติเด่นของรถรุ่น Jeep ที่เรียกว่าซาฮาราซาฮาราตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,550,000 ตัวนี้ส่วนมากต้องซื้อเสร็จแล้วเพื่อไปแต่งกันต่อ หรือว่าบอกว่าเฮ้ยคันละ4 ล้านกว่าขับแบบนี้โอเคแล้ว อันนี้ผมบอกเลยว่า4 ล้านกว่าจริง ๆ ก็จบแล้วนะครับ แต่แล้วแต่ว่าใครอยากจะได้เพิ่มแบบไหน ส่วนมากซาฮาราเนี่ยคนก็ซื้อไปเปลี่ยนล้อ ยกสูงขึ้น 2 นิ้วบ้าง 4 นิ้วบ้าง อันนี้คือแล้วแต่ชอบ ตัวต่อมาครับโฉมที่เราเรียก Overland นะครับ ผมที่บอกว่าเป็น Overland Option สิ่งแรกที่คุณสามารถสังเกตได้เลยนะครับ คือลายของล้อแม็กนะฮะล้อแม็กลายนี้จะเป็นลายที่ผลิตสำหรับ Overland ซึ่งลาย option เนี่ยจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ อันดับที่2นะครับ เบาะหนัง เบาะหนังตัวนี้นะครับ จะเป็นเบาะหนังที่มาจากโรงงานนะครับ จะมีพิมพ์เลยคำว่า Overland นะฮะ แล้วก็จะมีแผ่นฉนวนกันความร้อน แล้วก็ตัว cover ต้องบอกตัว cover เนี่ยดูหรูหรามากๆนะครับ cover ตัวนี้จะเป็นตัวที่มากับตัว Overland นะฮะ ซึ่งบอกตัวนี้ต้องใช้เงิน add on ในการซื้อ option ตัวนี้เพิ่ม แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นเรื่องของ detail ของ option ซึ่งบอกว่าแต่ละคันขึ้นอยู่เรา add ในการผลิตนะครับ อันนี้คือเรื่อง option ของ Overland และ Overland นะครับ ส่วนมากนะครับสีหลังคาเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น option ที่เราสามารถแต่งได้ แล้วสิ่งที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวโป่งแก้มตัวนี้ Overland จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่นี่ก็เป็น option เหมือนกันสามารถใส่เพิ่มได้นะครับท่านต่อมาต้องบอกว่าเป็นพี่ใหญ่ตัวซิ่งสุดของเราเลย ในรถที่เราขายกันมานะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอครับ คันนี้ครับ เราเรียกว่า Jeep Wrangler รุ่น Rubicon จุดสังเกต Rubicon อย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรก Rubicon เนี่ยล้อแม็กจะเป็นอีกลายหนึ่งนะครับ ยางเนี่ยจะเป็น BF Goodrich นะฮะ จะเป็นยางสไตล์เรียกว่า mud terrain นะ ยางสไตล์นี้ต้องบอกว่าเป็นสไตล์เกิดมาเพื่อลุยถ้าหากว่าขับใช้ day use ประจำวันได้ไหมขับได้นะครับ สิ่งที่สังเกตต่อมานะฮะ ตัวไซส์ข้างเนี่ย ตัวนี้จะไม่มีบันได และความสูงของรถนะครับ จะสูงกว่าปกติขึ้นมาประมาณ 2 นิ้ว ถามว่า สูงขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไร เพราะรุ่นนี้เกิดมาเพื่อลุยเข้าป่าโดยเฉพาะ คือโบอยากซื้อมาเข้าป่าเนี่ยคันนี้ไม่ต้องแต่งมาให้เลยนะครับ สิ่งที่มองเห็นง่ายๆครับโช้คหลังครับโช้คหลังตัวนี้จะเป็นกระบอกสีแดง แต่ถ้าเป็นตัวอื่นนะครับ กระบอกจะเป็นสีดำและเฟืองท้ายนะ เฟืองท้ายหรือว่าเราภาษาอังกฤษเรียก Final Drive นะ จะแตกต่างกับตัวอื่นนะครับ ส่วนภายในครับ มาดูที่เบาะครับ เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังเหมือนกัน อาจจะมีตาปั๊มคำว่า Rubicon เลยนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูหน่อยคันนี้ต้องบอกว่าใหม่ๆสดๆเพิ่งออกจากเตากลิ่นใหม่นะครับ mileage เพียงแค่37 ไมล์เท่านั้น นี่ครับ กดปุ่มสตาร์ทนะครับ อันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะฮะเครื่อง RPM ที่ 6,000 รอบ จุดเด่นที่แตกต่างครับ จุดเด่นที่แตกต่างนะครับ คันนี้จะมีออปชันหนึ่งที่รถคันอื่นไม่มีมาก่อน ปุ่มนี้เราเรียกว่า sway bar นะฮะ ถามว่า sway bar เนี่ยทำหน้าที่อะไรนะฮะทำหน้าที่คือตัวบาร์ที่ปลดล็อกนะฮะ ข้างหน้าข้างหลังหรือว่าข้างหลังอย่างเดียว ถ้าเราปลดล็อกตัวบาร์เนี่ยยามที่เราตกหล่มเนี่ยจะมีเขียนคำว่า front and rear คือกดขึ้นนะครับ ถ้าสมมุติเราหลังอย่างเดียวเนี่ยคือเรากดลงนะครับ ซึ่งตัวบาร์ตัวเนี้ยเขาจะทำการปลดให้นะครับปลดล็อกตัวนี้ให้ แต่การปลดล็อกตัวนี้ให้คือต้องมี ออปชันในการกดคือกดปุ่ม sway bar ก่อนตัวนี้ถึงจะทำงานนะครับ ตัวนี้เกิดมาเลยเนี่ยตัว cover เนี่ยจะเป็นสีแดง แต่จริงๆ อันนี้เป็นออปชันนะครับ ซึ่งแต่ละคันไม่เหมือนกันแต่ถ้า detail ที่เราสังเกตตัวนี้จะมีขอบเงินนะครับ trim ตัวนี้จะเป็น strip เดินด้ายคู่ คอนโซลกับเดินด้ายแดงนะครับ ต้องบอกว่าดูเผินๆนะ อาจจะคล้ายๆกับซาฮาราแต่จริงๆ นี่คือต่างกันสิ้นเชิงนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล ซึ่งตัว Rubicon เนี่ยเราจะมีทั้งเบนซินและดีเซล อย่างที่ผมบอกดีเซลจะได้เรื่อง torque ถ้าเบนซินจะได้เรื่องของการขับแบบสบายๆ ยาวๆ response ดีกว่า ถ้าขับ drag คู่กันเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าเบนซินเนี่ยกินขาด ถ้าช่วง torque บนเขาผมเชื่อว่าดีเซลดีกว่า อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วแต่ชอบ ต้องบอกว่า โครงคัสซีเนี่ยแพลตฟอร์มโครงสร้างเนี่ยเหมือนตัว Wrangler เลยแต่ต่อท้ายให้ยาวขึ้นทำให้รถคันนี้มีความยาวค่อนข้างมากนะครับคันนี้จุดเด่นคืออะไร จุดเด่นคือคุณได้ขับรถ4ประตูแล้วก็สามารถขนของได้ด้วยนะครับต้องบอก detail รายละเอียดคือสุดยอดสุดยอดเลยนะครับของรถกระบะตอนนี้นะครับ นี่รถการเปิดนะครับ ต้องบอกว่าสำหรับผมนะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่เท่มากๆครับ โช้คของ Fox นะครับล้อแม็กตัวนี้เป็น ลาย สำหรับขอบ 17 นะฮะแล้วก็สีเนี่ยเป็นสีใหม่ล่าสุด ภายในเนี่ยเป็นตัวคอนโซลตัดกับ accessory แต่งสีแดง มีปุ่ม sway bar นะฮะตัวนี้เบาะภายในเป็นหนังเดินด้ายแดง Rubicon นะครับคันนี้ราคาที่เราเปิดเนี่ยคือประมาณ5ล้าน5นะถ้าถามผมผมว่ามันเป็นกระบะที่แพงที่สุดแล้วแล้วกัน แล้วก็หรูหราที่สุดด้วยนะครับ จะมีกล้องหน้ากล้องหลังเครื่องเสียงเอาพายต้องบอกว่าใครกำลัง หาซื้อรถจี๊ปนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง option ถามผมว่าทำไมมันถึงแพงทำไมมันถึงแพงแล้วมันดียังไง มันเป็นรถกระบะที่มีตำนานครับถ้าถามว่าตำนานนี้มันทำไมมันถึงเรียกว่าตำนานได้ เพราะถ้ารถไม่ดีจริง ๆนะครับ ไม่สามารถใช้ในการสงครามได้ รถรุ่นนี้นะฮะ Wrangler คือรถที่ประจันบานในสงครามโลกครั้งที่ 2 ถามว่าการประจันบานในสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้เพราะอะไร เพราะการที่คุณจะเข้าสงครามเนี่ย คุณต้องอยู่ได้กับสภาพภูมิอากาศทุกแบบ น้ำก็ได้ โคลนก็ได้นะฮะ ผิวต้องบอกทะเลทรายก็ได้หิมะก็ต้องไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถจี๊ปเขาบอกว่าถ้าคุณขับรถจี๊ปอยู่เนี่ย คุณจะไปได้ทุกสภาพถนนทุกแบบทุกประเภทนะฮะไม่ว่าจะเป็นมีหินกั้น มีไม้เป็นหน้าผา ลุยน้ำลึกเป็นเม็ดๆไม่มีรถคันไหนไปได้ครับ คุณลองคิดดูถ้าคุณอยู่ในตกภาวะสงคราม หรือคุณตกอยู่ในภาวะบ้านเมืองน้ำท่วมแบบปี 54 รถทั่วไปคุณไม่สามารถเดินทางได้ แต่ถ้าคุณอยู่กับ Jeep Wrangler กระโดดขึ้นรถเลยครับ ถ้าความลึกนะครับของน้ำไม่เกินฝากระโปรง ไม่มิดฝากระโปรง คุณไปเลยครับ เพราะว่าตัวแรมที่ดูดอากาศเนี่ยของ Jeep ทุกคันจะอยู่ด้านบนเราเปิดให้ดู นี่นะฮะ นี่คือทางเข้า เห็นไหมฮะจะเหนือกว่าฝากระโปรง คือถ้าคุณเลยจุดเนี้ย น้ำก็ไม่ใช่ว่าเข้าได้เลยนะฮะ เพราะว่าตัวนี้คือทางเข้าของอากาศ ดูดอากาศเข้ามาก็จะดูดน้ำเข้ามาด้วย สังเกตนะฮะ สังเกตนะฮะ เห็นไหมฮะ พอปิดเสร็จแล้วเนี่ยน้ำต้องเข้าไปข้างบนถึงกว่าที่จะเข้าได้ อันนี้เขาล็อกไม่ให้น้ำเข้านะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่ารถคันนี้เกิดมาเพื่อลุยถ้าถามว่าการลุย อันนี้มันถ้าโดนระบบไฟเป็นยังไง นี่ฮะ ระบบไฟ กล่องระบบไฟทั้งหมดนะฮะถูกเอามาเชื่อมอยู่ด้านบนนะครับ เพราะว่าการโดนน้ำไดชาร์จไฟนะฮะเอามาอยู่ด้านบน แบตเตอรี่เอามาอยู่ด้านบน นี่คือเหตุผลที่จะบอกว่ารถทั่วไปไม่มี รถอะไรที่เกิดมาเพื่อลุยแบบนี้ ต้องบอกว่ามีที่ต้องบอกว่าเป็น Jeep เท่านั้นนะฮะทุกคนเลยให้สมญานามของรถคันนี้ว่า King of Off-Road ปิดตรงนี้แล้วกัน สำหรับนะครับใครที่กำลังมองหารถเข้าป่าสายแคมปิ้งก็ดี สายเด็กแนวก็ดีสายออฟโรดก็ดีสายแข่งทางวิบากก็ดี วันนี้ครับ มาดูรถกับ TNP Car ผมเชื่อว่ามั่นนะครับว่าประสบการณ์ในประเทศไทยของผมเนี่ยที่บอกว่ากว่า 8 ปีที่ขายรถจี๊ปมามากที่สุดในประเทศไทยและดูแล service ลูกค้ามากที่สุดในประเทศไทยและวันนี้ครับเรามีสาขาทั้งหมดถึง 4 ที่นะฮะเรามีที่พระราม 9 เรามีที่เกษตรนวมินทร์เรามีที่มอเตอร์สแควร์และเรากำลังเปิดสาขาใหม่ที่พระราม 2 นะฮะพระราม 2 เราจะเริ่มเปิดเดือน 3 นะครับใครสนใจที่มาอยู่ครอบครัว Jeep กับเรานะครับติดต่อ TNP Car เราจะมีการ training นะครับแบบ Official และเราให้ความมั่นใจกับคุณได้ว่าการซื้อรถกับ TNP Car ประสบการณ์กว่า 8 ปี ดูแลลูกค้าไม่เคยมีเคสไหนที่ทำให้ผิดหวังนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าซื้อกับเราวันนี้ครับประมาณตี5 ปี 100,000 โลนะครับอันนี้ก็ใครที่รักกับ TNP Car นะครับก็รบกวนกดแชร์กับ TNP Car ด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมปอ TNP Car ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วม ดู Review รถจี๊ปกับผมนะครับสำหรับเพื่อนๆใน YouTube นะครับสำหรับเพื่อนๆใน YouTube ก็ต้องบอกว่าใครที่ดูคลิปนี้ของผมนะครับสำหรับตอนซื้อ Jeep Wrangler ยังไงให้ไม่ถูกหลอกนะครับก็ถ้าชอบนะครับรบกวนกด Subscribe กดติดตามและช่วยแชร์บอกต่อถึงเพื่อนๆนะครับที่ชอบเรื่องรถยนต์กับเรานะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ